สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ คันนี้ให้ผ่อนได้ด้วยครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 2,300 นะครับ ให้ผ่อน 4 ปีครับ ชิวๆเลยครับ หาไว้ใช้งาน สนใจไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่สระบุรีนะครับ เน้นโทรเจรจาครับ Toyota Soluna Vios นะครับ ปี 2005 1.5 ตัว E นะครับ สภาพสวยๆครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้สดนะครับ 119,000 บาทนะครับ ผ่อน 2,300 นะครับ 4 ปี 2,800 นะครับ 3 ปี ลองชมลองเช็คดูครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามไปตรวจสอบสภาพรถได้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ งามๆครับ ไปดูรถได้เลย 1.5 ตัว E นะครับ ลองเช็คข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ระบบไฟฟ้า ตัวนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ เน้นนะครับ รับรองคุ้มแน่นอนนะครับ ผ่อนวันละประมาณ 80 กว่าบาทนะครับ ลองคิดดูว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ กันแดดกันฝนเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย และตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่อง 1,500 อึดทนใช้งานง่ายใช้งานคล่องที่สุดแล้วครับ อะไหล่ไม่แพงดูแลสบายครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ และถ้าใครนะครับติดแบ็คลิสต์นะครับ วางดาว 39,000 บาทก็ผ่อนได้แล้วนะครับ ลองชมลองเช็คไปดูรถตรวจสอบนะครับ เน้นย้ำให้โทรเจรจานะครับ รถอยู่ที่สระบุรีนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ เช็คให้ทุกระบบแล้วนะครับ ปี 2005 Toyota Soluna Vios นะครับ สวยดำดุเงาฉ่ำแบบนี้นะครับ ยางปี 2019 นะครับ ดอกเต็มใช้งานได้อีกนานครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ แน่นอนว่าหน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่เน้นหารถใช้งานนะครับ ลองคำนวณดูได้คุ้มหรือไม่ หรือใครจะตัดสดก็โทรเจรจานะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ได้เลยครับ ขอส่วนลดนะครับ ทั้งสดและผ่อน ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วครับ ทำหน้าที่ชี้เป้าและคัดสภาพรถสวยๆมาครับ ใครอยู่บ้านไกลซื้อสดนะครับ ขัดส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ รับประกันว่ารถไม่หายนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบ แค่รอตรวจสอบรอเช็ครถทดลองขับอยู่ที่หน้าบ้านครับ ไม่ต้องเดินทางเองนะครับ โทรเจรจารายละเอียดนะครับ รับประกันว่ารถคันนี้ถึงบ้านท่านไม่หายระหว่างทางครับ สวยสมบูรณ์ครับ เดิมบางโรงงานประมาณนี้ลองชมดู หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลก็คือในส่วนของ Vios Club นะครับ เน้นให้เข้าไปในแฟนเพจแฟนคลับ เพราะจะมีคนที่ใช้งานอยู่จริงนั่นเลยครับ เขาแบ่งปันเรื่องราวการซ่อมบำรุงดูแลอะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งเข้าไปศึกษาได้ครับ คันนี้ไม่ทันไม่เป็นไรครับ รุ่นนี้นะครับที่ผมจะยุให้ใช้มากที่สุด เพราะมันประหยัดและก็ดูแลง่าย ภายในก็กว้างขวางพอประมาณครับ และเป็นอีกหนึ่งรุ่นเนี่ยที่มันใช้งานซื้อก็ไม่แพงครับ แล้วอะไหล่ก็หาสบายครับ ลองชมนะครับ นี่ครับ ห้องเครื่องเนียนๆเพจสติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอน เล่มครบทุกอย่างครบถูกต้องกฎหมายหมดครับ เน้นโทรเจรจานะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ได้เลยครับ อยู่สระบุรี